แสงหน้าแดง
ช้ำมากเลยล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่
รอเจอเนสไงก็เนสบอก
ก็หนูบอกว่าถ่ายเสร็จแล้วไงบึงมอไซค์
พอบอกว่าสิบโมงมาเลยค่าแท็กซี่สามร้อยเช้า
ลูกคงลูกค้าให้รอข้าวไปก่อนเลยนะ
แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่ามีไทยอีกซีหนึ่งเอ้ยสักพักไม่ย้ายก็โอเค
ไม่ย้าย
สักพักยาวยาว
เอาสีบอกว่าให้ลูกค้ารอข้าวไปก่อน
ตกรอบแน่นอน
มันมันแหงอ่ะมันเหงยอ่ะ
ต้องเอาออกนะเพราะว่าก้าวป่วยแล้วมันถ่ายไม่ได้ด้วย
ต้องลงล่างถ้าไม่เหงยก็ต้องลงล่าง
เน้นลงล่างไหม
ไม่มันเหงยมันขึ้นสอยจมูกไป
เหนียง
ทำไมอ่ะ
แล้ว
ลงมา
ลงที่พื้นเหรอ
ที่พื้นดีกว่าพี่เพราะว่ามันจะได้เสมอ
พื้นเนาะ
เดี๋ยวใส่รองเท้าให้ดี
เอารองเท้าแตะที่ไปใส่ไหม
ไม่ดีอะปล่อยน้องไปเถอะ
พี่เดินเท้าเปล่าให้ได้
ให้ ให้ใส่รองเท้า
ไปยังเคยรองเท้าเก็บไปอย่ายืนเท้าเปล่าเลยอ่ะ
ระวังน้องจะลืมโทรศัพท์เตือนน้อง
หนังติด
พี่เดียว
หนังติดตัว
พี่เต๋าอยากถ่ายคู่เนสเดี๋ยวไว้ใจ
เสียดาย
แต่เมื่อกี้ที่ไปยืนถ่ายตรงนี้แหละ แสงมาทางนู้น
เนสต้องซื้อ
ใครอ่ะ
พี่เรียกเอาสีขาวมาดิ เอาสีขาวมาประชันได้ไหม
เนสต้องซื้อถุงเท้า ที่เป็นถุงน่อง เหมือน
ไม่มีหรอก
วันนั้นให้กับวิวไปสองคู่
หนูอยากได้ถุงเท้าแบบญี่ปุ่นอะ ที่มันแบบ
แบบ
มีคีบ
นิ้วเหรอ
ถึงข้อที่พอถึงข้อแล้วไม่สไลด์ออกจากเท้านะ เย
อ๋อ
ลงมารับพี่ไอซ์
้
ลงเนสลงมารับพี่ไอซ์
ยินดีด้วยนะคะ เชิญค่ะ
เออพี่ไอซ์
ยินดีด้วยค่ะเชิญค่ะยินดีด้วยค่ะ เอาเข้าห้องนี้ได้เหรอ
ได้เขาเข้าหลายคน
เขาว่าเข้าทางนี้กัน
พี่เต๋าว่าเข้าทางนี้
ไม่เห็นรู้เลยอ่ะ
ลงไปกัน
ลงได้สิลูก
ไม่ต้องเข้าไปเออ
ไม่ใส่รองเท้าเนาะ
ไหนเป็นไง
ได้เห็นได้แมทกันดีออก
จ้ะ
ก็โอเคนะ
แม่สีลงตัวทุกอย่าง
อีกนิดเดียวจะเป็นไอ้นี่แล้วอะไฟจราจร
สีเหลืองไม่มีอ๋อมี
เออพี่เห็นว่ารองเท้ากลางโปรงเข้ากัน
ก็เข้ากันเดียว
กระโปรงก็เข้ากับเสื้อไม่เห็นเหรอ
ถอยถอย ถอยรองเท้าเออ งานโชว์รองเท้า
เมื่อยไหมใครเหย่งอะเมื่อยไหมถามคำเดียว
ดูมดีนะท่าเนี้ย
เมื่อยไหม ถ้าไม่ทักนี่ยาวนะ
อย่าขัดอย่าขัดกำลังได้
เหรอ
โอ้โห
โห ธรรมชาติ
ฮัลโหล
งง
ปกติเออ
หลังหลัง เอาที่บล็อกหลังไหม
อันนี้เป็นท่าจิกเบาๆขอจิกหนัก
เออถ้าจิกเบาๆจิกหนักในมือเริ่ม
เริ่มเกร็งไปหมดเกร็งตั้งแต่
เริ่มหงิกแล้วกินเกร็ง
ขา
มือยัน
ไปหมด
เกร็ง
เท้า
มันติดไอ้ขวดข้างหลัง
ถาม
เห็นลิปไหมเออไม่ใช่ ลิปติดฟันไหม
ไม่
ถามว่าที่กูถ่ายมาเนี่ยมันล้วนๆ
ฝั่งโน้นดิ
แต่ไม่เป็นไร
แต่มันเยอะฝั่งเยอะ
มันเป็นสไตล์
เสื้อมันเนตเลยอ่ะ
ไหน
เอาลงข้างล่างเลยอะ
อ๋อนุช
แต่เนตใส่ก่อนนะ
เออเนี่ยเล่นแบบนี้
เนตใส่บ่อยด้วยนะ
เออ
เสื้อสีเนตเข้มกว่านี้แต่เนตจะสีเป็นอย่างนี้นะ
มัน
ใส่แล้วซักบ่อย
ซีด
<laughs> สีสีเริ่มหลุด โอ้รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะมันแบบโล่งๆอ่ะมันโทรศัพท์ไม่ปลอดภัยอ่ะ เคสใส่
เอาเคสไปใส่ก่อนไหม
ขนมปังมันนุ่ม
เอาสี
มันก็กระแทก
เอาเคสไปใส่ก่อนไหม
ไม่เป็นไร
ก่อนหาเจออะ
ไม่เอาเดี๋ยวหายกัน
ก็มีเทขนมปังใส่ไปก่อน
สวัสดีค่ะ
เจอตั้งแต่เช้าที่หมู่บ้านไง
เอาเหรอ ก็ไม่เห็นรู้จักหนูนี่เมื่อวานเนี่ย บอกว่าไม่เคยทำนี่
ไม่เคยทำที่จะเชื่อเนาะ
เจอญาติเยอะมากจนเขาไม่อยากจะรู้จักอ่ะ
ญาติเลยเหรอ
เอาพี่
ญาติจริง
ไปผมมานี่เฮ้ยไม่เคยทำ
อ๋อ ไม่บางทีช่างไฟช่างไฟใช่ไหม
พี่
ชุดเนี่ย
พี่ช่างกล้องที่ เอ เอฟ นี่พี่ช่างกล้องที่นั่นแหละ
ๆซึ่งจริงๆถูกคนไหมซึ่งจริงๆถูกคนปะ
ที่ยิ้มให้หนูอ่ะ คนจำได้หมดเลย
แต่เขาจำเน้นไม่ได้
จำได้
เขาจำไม่ได้เขาจำไม่ได้
จำได้ได้
คนงามขนาดนี้มันก็จะจำไม่ได้
คนสวยซะขนาด
พี่คนนี้ก็ท็อปอยู่ผมมาเหมือนกันจำได้หมด
ก็เนี่ยที่
นายจะลงไปซื้อน้ำแข็งแล้วยัง
ยังห้าสิบห้าสิบพี่ ยังอะไรไม่รู้
ใครใคร
เช่นกัน
อ๋อได้เชิญเลยค่ะ
เอาไม่เป็นไรค่ะตามสบายค่ะ
พี่ถ่ายตรงนี้ปะคะเขาจะมาถ่ายตรงนี้เหรอคะ
ได้พี่
เฉยเลยเดี๋ยวจะมาถ่ายตรงนี้
เนสเหรอของเนสเหรอคะ
อาจจะคนอื่นก็ได้
ร้อนเลยแหละ
น่าจะเป็นสวนอะไรอย่างเงี้ย
เน็ตดึกไหม
ปกติมันยาวสวัสดีค่ะ ปกติ อีก location หนึ่งก็ดึก เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นที่นี่ก็น่าจะดึก
ดึกพอๆกับเมื่อวานเนาะ
ยังไงก็ต้องทั้งวันอะ
ยังยังไงก็ได้กลับบ้านก่อนเที่ยงคืนเนาะ
เหมือนเมื่อวานไหม
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็
ก็เหมือนทอม
เออ
พอดีปิดเทอมแล้วอ่ะนะ
พรุ่งนี้ดิฉันทำงานค่ะ
พรุ่งนี้พี่ทำงานนะ
มีคนทำงานหมด
ไม่เป็นไรเลย
แล้วแล้วก็ไม่
เป็นค่ะ
เรื่องของพี่ค่ะ
ไม่เลขอย่างเนสมันมีเคอร์ฟิวแค่เที่ยงคืน
เพราะว่าตอนเช้าหนูก็ไม่ได้ทำอะไร
เออ
ไม่มีเคอร์ฟิวเที่ยงคืน
ใช่ก็ เขาจะมาแล้วนะ
เขาต้องเตรียมของ
อย่างหรอกลูกเขายังมาต้องเตรียมอะไรอีกเยอะ
เตรียมถัดไปเลย
ไม่เดี๋ยวเขาขนของนะ
เดี๋ยวเขาก็ได้
เดี๋ยวเขาก็บอกเอง
ใครอะ
โอ
ธรรม้ชาติไง
ยสมทรงเอ้ย
เห็นแล้วแบบ
ถ้าหนีบเที่ยงคืนแล้วก็ใช่นี้
โอ้ย
สวยอะไร
สี
กระโปรงฟ้าส้มแดงอะไรนั้น
พี่รู้แล้วพี่เห็นชุดนี้อีกก็อืม
เข้าใจเข้าใจกองถ่ายเขาแล้ว
ก็ใช่ไงแต่งแต่งมาประชันกันไง
อ๋อ
โอ้ทาแบบแต่ละคนแบบ เจ็บตากันอ่ะอ๋อสีมาตีกัน ตั้งแต่หัวจนเท้า พรุ่งนี้มอเมา อังคารรันตรู
วันพุธงานจริง
พูดจริง
วันพฤหัสเดินแบบ
พฤหัสเดินแบบเหรอ
เออ
แล้วศุกร์
Waiting
สิบโมงเนอะ
ศุกร์ศุกร์ทำอะไร
Waiting
เวดดิ้ง ศุกร์นอนอยู่บ้าน
ศุกร์นอนอยู่บ้าน
มีถ่ายละครไหม
นอนอยู่บ้าน
ไม่มีก็นอนอยู่บ้าน
อ๋อต้องรอดูคิวถ่ายละครก่อนถ้า คนที่กรยังแบบไม่นั้นก็ว่า
ส่วนตอนวันแม่เก้าถึงสิบสองถ้าไม่มีงานกลับขอนแก่นเลยลูกสี่วันรวด
ใช่เพราะว่าหนูก็
กลับขอนแก่น
เราย้ายที่ดีกว่า
อย่าลืมโทรศัพท์ดาว